เอากินได้ มาบัดนี้ ปีกไก่ ไข่เจียว กับข้าวกิน ตำบักถั่วแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีหวานบักถั่วหวานบักแซ่บ เก็บครกเก็บครก ใส่น้ำปลาร้า ทำกินเองเพิ่นว่า
ไม่มีคน
เอากินได้ มาบัดนี้ ปีกไก่ ไข่เจียว เอากินได้ มาบัดนี้ ปีกไก่ ไข่เจียว พอไหม มะเขือเทศกับ แช่ตู้เย็นไว้โดนก็เน่า แซ่บได้แซ่บได้ บักถั่วหวานปะ เอาบ่ด้วยนี่
อุ้ย เฮ้ยตกไปเลย
อ่ะแซ่บๆงานนี่
ตกไปเลย
กับข้าวกิน ตำบักถั่วแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีหวานบักถั่วหวานบัก แซ่บ เก็บครกเก็บครก เด้อตำบักถั่วเด้อ
ฝนตกนะ
ใส่น้ำปลา มาให้เห็นโลโก้ กับข้าวกิน ตำบักถั่วแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีหวานบักถั่วหวานบัก ตาลเล็กน้อย
เอามา เอาลงมามันจะไอ โดนแน่
แซ่บๆย่ายแซ่บ
อุ้ย
แซ่บคักพี่น้อง
ใหญ่มาก
นี่ละทุลักทุเล กดยัง
โดนแน่
แซ่บๆย่ายแซ่บ
อุ้ย
แซ่บคักพี่น้อง
ใหญ่มาก
เสียงต่ำ จวดๆเถอะเนาะ ถั่ว
มันตกนะ เอาลงมา
ใส่น้ำปลา ไม่ให้เห็นโลโก้ แซ่บ เก็บครกเก็บครก เอาบนไว้นี่
อุ้ย ตกไปเลย
นะแซ่บๆนั่น
ตกไปเลย
มันคือแซ่บเหรอฮะ หมักตัวบ้านบาน
ไม่
แซ่บ เก็บครกเก็บครก หนู มากินน้ำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆเอาบนไว้นี่
อุ้ย ตกไปเลย
นะ แซ่บๆนั่น
ตกไปเลย
ใส่คือเพิ่นว่า บ่เปรี้ยวแม่นบ่
เอามาได้แล้วเนี่ยมาดูเสร็จแล้ว
ซ้ำนี่พี่น้องตำบักทั่วได้บัดนี้ ตำไปแล้วใส่เครื่อง เอาบนไว้นี่
อุ้ย ตกไปเลย
นะ แซ่บๆนั่น
ตกไปเลย โดนแน่ แน่
แซ่บๆยายแซ่บ
อุ้ย
แซ่บคักพี่น้อง
ใหญ่มาก
นี่ละทุลักทุเล กดยัง ไปคือเพิ่นว่า บ่เปรี้ยวแม่นบ่
เอามาได้แล้วเนี่ยมาดูเสร็จแล้ว
ซ้ำนี่ เด้อตำบักทั่วเด้อ ทั่วมาแต่บ้านบ้านนอกเฮา ไปตลาดเล่าตลาดอีสาน เกิดไปคือเพิ่นว่า บ่เปรี้ยวแม่นบ่
เอามาได้แล้วเนี่ยมาดูเสร็จแล้ว
ซ้ำนี่ทั่วมาแต่บ้านบ้านนอกเฮา ไปตลาดเล่าตลาดอีสาน เกิดไปคือเพิ่นว่า บ่เปรี้ยวแม่นบ่
เอามาได้แล้วเนี่ยมาดูเสร็จแล้ว
ซ้ำนี่ ตาลเล็กน้อย
เอามา เอาลงมามันจะไอ
ใส่น้ำปลาร้า ทำกินเองเพิ่นว่า
นี่เหมือนคน
มาแต่บ้านนอก ซิม กับข้าวกิน ตำบักถั่วแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีหวานบักถั่วหวานบักแซ่บ เก็บครกเก็บครก พี่น้องตำบักถั่วได้บัดนี้ ตำแล้วใส่เครื่อง แซ่บหลายแซ่บหลาย บักถั่วหวานปะ ย่างตำ จวดๆเถอะเนาะ ถั่วหนู มากินน้ำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ
ฝนตกนะ มาแล้วมั้ย
ใส่น้ำปลา ไม่เห็นโลโก้ พอไหม มะเขือเทศกับ ใส่ตู้เย็นไว้โดนก็เน่า
โดนแน่
แซ่บๆย่ายแซ่บๆ
อุ้ย
แซ่บคักพี่น้อง
ใหญ่มาก โดนแน่
แซ่บๆย่ายแซ่บ
อุ้ย
ๆแซ่บคักพี่น้อง
ใหญ่มาก
หนู มากินน้ำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆเอาบ่หน่วยนี่
อุ้ย อุ้ยตกไปเลย
นะแซ่บๆงานนี่
ตกไปเลย
เอาหาหมองใส่ สากก่อนนะไม่อย่างไร ข้าวเมา ย่าง มันคือแซ่บเหรอฮะ มันหมักตัวบ้านบาน
ไม่
นี่ละทุลักทุเล กดยัง แซ่บ เก็บครกเก็บครก ถั่วมาแต่บ้านบ้านนอกเฮา ไปตลาดเล่าตลาดอีสาน เกิดเอาบนไว้นี่
เฮ้ย เฮ้ยตกไปเลย
นะแซ่บๆนั่น
ตกไปเลย
โอ้ยสั่น น่าจะบ้านนอก ซิม ของสกอน เป็นน่ากิน เก็บกกเก็บสากแล้วมากิน นี่ ทัวมาแต่บ้านนอกเฮา ไปตลาดเล่าตลาดอีสาน เกิดย่างตำ จวดเถอะเนาะ ทัวมาแต่บ้านนอกเฮา ไปตลาดเล่าตลาดอีสาน เกิด กับข้าวกิน ตำบักทั่วแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีหวานบักทั่วหวานบัก ตาลเล็กน้อย
เอามา เอาลงมามันจะไอ